ปล้นทรัพย์พันจ่าเอกทหารเรือคารถกระบะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ไหนรถเมย์ ฮะรถเมย์ รถเมย์เก๋าเหรอ รถเมย์แอบไหม
คว้าเงินร่วมแสนบาทหลบหนีไปได้ค่ะ
รถเมย์แอบใต้โต๊ะไหม ฮะ
เหตุการณ์นี้นั้นผู้เสียหายเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในที่รู้ความเคลื่อนไหวของตัวเองเป็นอย่างดีรู้แม้กระทั่งว่ามีการเก็บเงิน
ฮะ ฮะ รถเมย์ รถเมย์ โดนแน่ๆเลย เร็ว รถเมย์ออกมา
เอาไว้อยู่ในรถคันนี้ค่ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฮะ
แต่ว่าอีกด้าน
รถเมย์ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
สืบสวนสอบสวนถึงกับงงเหมือนกันละค่ะเมื่อลงพื้นที่ไปติดตามที่เกิดเหตุแล้วกลับไม่พบพยานหลักฐานสำคัญที่พอจะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้อย่างไรก็ตามคดีนี้มีความสนใจเนื่องจากเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ที่คนร้ายนั้นกล้าก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจ
เร็ว รถเมย์ไม่ออกเหรอ รถเมย์ออกมาเร็วๆสิ ออกมาเล่นกันเร็วๆไหนอะ ไหนลูก ฮะ รถเมย์ออกมาเร็วๆเร็วๆ maymini อยากเล่นแล้วนะ
แต่ทหาร
รถเมย์
ลงมือกลางถนนที่มีรถสัญจรวิ่งผ่านไปมาพลุกพล่านอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
กัดมันเลยลูก ทีนี้กัดรถเมย์เลย
ทีมข่าวเจาะประเด็นจึงลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า
ฮะ งำงำมันเลย งำงำมันเลยเร็ว
และ ชมเครื่องแบบหลายเรื่องสำหรับคดีนี้ซึ่งเราจะนำมาตีแผ่กันนะคะผู้เสียหายคนนี้ค่ะพันจ่าเอก
เร็ว งำงำรถเมย์เลย ทำไมลูกรถเมย์มันอารมณ์เสียเหรอ หนูไม่กล้ายุ่งกับมันเลยเหรอมันอารมณ์เสียเหรอลูก
อายุ 38 ปีสังกัดกรมยุทธศาสตร์กองทัพเรือได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสัตหีบเพราะว่าชายฉกรรจ์
ฮะ มันอารมณ์เสีย มันไม่ยอมออกมา ฮะ มันกวนนะเนี่ยมันกวนนะเนี่ย
4 คนสวมหมวกไอ้โม่งพร้อมอาวุธปืนรุมทำร้ายดักปล้นชิงเงินสดโดยเล่าว่าช่วงใกล้เที่ยงได้ขับรถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.บนถนนสายช่องแสมสาร
อารมณ์เสียเนี่ย ใครเก๋าใครเก๋า ใครเก๋าอะลูก
ตำบลสัตหีบพอออกมาได้เพียง200 เมตรจู่ๆก็มีรถยนต์กระบะอีซูซุสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 
ขับมาปาดหน้าค่ะตัวเองต้องเบรกรถกระทันหันจากนั้นชาย4 คนพร้อมอาวุธปืนก็ลงมากระชากตัวเองลงจากรถ
นี่แน่นี่แน่แย่งเหรอ ฮะรถเมย์ออกมาแย่งเหรอขี้โกงขี้โกงรถเมย์ขี้โกงเนี่ย
ใช้ปืนจี้ที่ศีรษะชกที่หน้าและท้องจากนั้นทั้งสองคนตรงไปรื้อค้นภายในรถปลด
รถเมย์ขี้โกงอะเนี่ย ออกมาแย่งของเขาเหรอ
98,000 บาทที่ตัวเองซุกซ่อนเก็บไว้
ฮะ รถเมย์ออกมาแย่งของเขาเหรอ
รวมถึงแหวนทอง ดำอีกหนึ่งวงหลบหนีไปค่ะ
ฮะ เอามาเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็ลากผมไปที่ข้างรถ
มินิเอามาให้แม่เร็ว
ข้างป่า
นี่แน่
ครับข้างป่าแล้วก็
นี่แน่ ของใครลูกของใคร
ไป
ของมีนะ ของ maymini นะอุ้ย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  ของ maymini นะ
ก็ไปรื้อ
อย่ามายุ่ง maymini นะ
รถ
ใช่ไหมลูก
รื้อรถกระจายหมดแล้วข้างหลัง
ของ maymini เหรอคะไหนดู
หน้าไปครับปืนรื้อออก
แย่ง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 
แต่ว่าตอนที่นี้เราไม่เห็น
แย่ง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 ไหนแย่งไหนแย่งไหน
ครับ ไปดูก็
แย่งก่อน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 
จำหน้าได้ไหมคะคนร้าย
ไม่เห็นครับไม่เห็นหน้าเพราะว่าเขาใส่หมวกโม่งหมด ทั้งสี่คน
คนร้ายนั้นลงมือแค่ 4-5 นาทีก็รีบขับรถหลบหนีไปแม้ว่าผู้เสียหายนั้นจะตะโกนให้รถที่ผ่านไปมาช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครสนใจค่ะตำรวจเองก็บอกเหมือนกันว่าทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะก็ลงพื้นที่ไปเลยเพราะถือว่าคดีนี้นั้นเป็นคดีอุกฉกรรจ์แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนั้นกลับไม่พบข้อมูลหรือว่าลักษณะพยานหลักฐานที่จะทำให้สาวไปถึงตัวคนผู้ก่อเหตุได้ค่ะสิ่งที่เจ้าหน้าที่พบก็คือป่าหญ้าบริเวณข้างทางจุดเกิดเหตุมีร่องรอยของการถูกเหยียบย่ำ
น่ารักจริงๆเลย มินิไหนแม่ขอ พี่ปั้นไม่เอาแล้วเหรอเนี่ยขอแว่นตาเนี่ย น้องเลยเอามาเป็นของเล่นแทะซะหนูเลย
ภายในรถที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกรื้อค้ นั้นกลับไม่พบลายนิ้วมือแฝง
ของแป้นว่ายน้ำพี่ปั้นนั้นน่ะ
ขณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุเองก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ใช่เปล่า ใช่ไหมลูก
เมื่อสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว
ใช่ของพี่ปั้นไหมคะอุ้ยแย่ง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  พี่ปั้นแย่งแย่งแน่เลย
ขณะที่ผู้เสียหายก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่าไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครที่สำคัญเงินที่เก็บไว้ในรถก็ไม่มีใครพบเห็น
พี่ปั้นแย่งแย่งแน่เลยแย่งแย่งกัน ของใครลูกของใคร ของใครอุ้ยพี่ปั้นไม่ให้
นอกจากตัวเองแล้วก็ภรรยาเท่านั้น
พี่ปั้นไม่ให้
ซึ่งทำให้การสืบสวนคลี่คลายคดีนี้นั้นยากมากขึ้นค่ะ
ใครได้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 
ทางคดีมา
นี่แน่ใครได้
เขาบอกว่าไม่มีเรื่องกับใคร ไม่มีเรื่องกับใคร
มินิไม่ยอมให้เมย์เลยเหรอลูกเมย์ก็แย่งอย่างเดียวเลย
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีอะไรเลยแล้วไม่มีใครรู้ว่า
มินิไม่ยอมให้เลย หมั่นไส้จังเลย
ในรถ รู้กันแค่สองคน
เมย์หมั่นไส้จังเลยเหรอลูก
และอันนี้ทาง การสอบสวนเรากำลังสอบทุกเรื่องนะฮะ
มันกวนเลยเนาะมันไม่ยอมให้เลยเนาะ
ทุกเรื่องที่อยู่ ใกล้ตัวผู้เสียหาย
ดูมัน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 
ว่า ลักษณะอย่างนี้คนที่มาทำอย่างนี้ต้องรู้จักกัน
นี่แน่
เพราะตอนกลางวัน 10 โมง 11 โมงเนี่ย ถนนก็วิ่ง
ร้ายจริงๆมินิไหนแม่ขอ
รถก็วิ่งกันเยอะ นะครับเรา คนรู้จักหรือคำให้การของเขาคลาด
มันเป็นเล่นอวดเขาอ่ะดูมันเล่นดูมันเล่นอวดเขา
ตำรวจยอมรับเหมือนกันนะคะว่ามีบางประเด็นค่ะที่ผู้เสียหายนั้นให้การแล้วก็ยังดูเหมือนขัดแย้งกันเองอยู่นะคะ
มันทำอวดเขา
อย่างเช่นเรื่องที่มาของเงินจำนวน 900,000 กว่าบาท